คือตอนนี้ภาวะที่เป็นอยู่เนี่ย ถ้าจะเอาคนเก่งสุดเนี่ย
อืม
ยังบริหารยากเลยนะ เอาคนแบบฝีมือดีสุดเนี่ยมาบริหารเศรษฐกิจ
มีไหมมีไหมในใจไหมเอาแบบ ที่เราคิดอะ
ที่ ถ้าผมให้ผมคิดนะคนที่มันคืออย่างเงี้ยต้องดูว่าใช่ใช่คือในจุดผมต้องมองว่าคนนี้ต้องมีคนมีทั้งความรู้มีทั้งฉลาดและมีทั้งที่ยอมรับแล้วก็ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับซึ่งมันหายากมากถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะเลือกอาจารย์กงแต่ท่านไม่ค่อยสบายอาจารย์กงเนี่ยน่าจะมีความสามารถในการฟื้นเศรษฐกิจได้ถ้าถามผมนะแล้วแกก็จะมีหลักคิดดี
มาไม่มาอีกเรื่องหนึ่งนะ อืม ครับ อืม แต่อาจจะไม่มา
ฮะคงไม่มาเพราะแกไม่ค่อยสบายฮะ
อันนี้ไม่สบายจริง
ไม่สบายจริง
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ